สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ บ่าวเฒ่านะครับผม
ครับผม
ครับ อันนี้คนนครพนมนะครับ
ครับ
ครับ
แจ็คคนนครพนม
แจ็คคนนครพนมครับ ตอนนี้มีบ่าวเฒ่ากับช่องแม่หมูพาโชคกับขวัญฟ้าพาโชคนะครับผม
ครับผม
ครับผม ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ แนวทางของคนนครพนมนี้เข้ามาแล้วกี่งวดครับ
13 งวดติดครับ
เข้ามาแล้ว 13 งวดติดเลยเหรอครับผม
ครับผม
ครับ สูตรนี้ได้มาจากไหนครับ เป็นเลขคำนวณหรือเป็นเลขฝันหรือเลขอะไรครับผม
เลขคำนวณครับผม หวยออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บเลยครับ
โอ้ ครับ คำนวณเอง
ไม่เกิน 20 นาที
ครับ
ออกตัวเลขได้เลยงวดใหม่
อ๋อ ออกได้ต่องวดเลย
ครับผม
คำนวณมานานหรือยังครับ
คำนวณมา 4-5 ปีครับผม
ครับ ที่ส่งมาให้บ่าวเฒ่านี่เห็นบอกว่าเข้ามาแล้ว 13 งวด
ครับ
ครับ งวดนี้งวดที่ 14 เลยครับผม
ครับผม
ครับ ก็เลยอยากจะได้แนวทางครับ เอาไปฝากท่านผู้ชม FC ทางช่องครับ
ครับผม
เป็นแนวทางบนหรือล่างครับ
บนบวกล่างครับผม
อ๋อ เป็นทั้งบนและล่าง เข้าบนเข้าล่างเลยเหรอครับผม
ครับผม เข้าบนเข้าล่างเลยครับ
ครับ งวดที่ผ่านมานี้เข้าตัวไหนครับ งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเข้า 150 เอ้ย 159 ครับ
159
ตรงๆ ครับ
สามตัวตรงเลย ครับผม โอ้ ครับ
59 แล้วก็ 59 ครับ
แล้วก็ 59 ได้ตรงๆ ได้ตรงๆ เลยเหรอครับ งวดที่แล้ว
ครับ
คำนวณมานานยังครับ คำนวณในเลขคำนวณเนี่ย
คำนวณมาก็ 4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปี ครับ
เวลาคำนวณเสร็จก็ให้แบ่งๆ เพื่อนๆ ที่รู้จักครับ
ครับผม
ครับ
เป็นคนนครพนมใช่ไหมครับผมเนี่ย
ให้แบ่ง YouTube ให้เขาเอาไปแบ่งปันคนหลายๆ คนอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
เห็นเบอร์โทรพวก YouTube เลย ผมก็เลยจดไว้ก็เลยแบ่งปันนี่นะครับ
ครับ งวดที่แล้วนี่ถูกเยอะไหมครับ งวดที่แล้วเนี่ย
งวดที่แล้วเหรอ ผมซื้อไม่เยอะครับ ผมซื้อตัวละ 200
อ๋อ ครับผมครับ
ครับ
งวดนี้นะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยอยากจะตามแนวทางนี้แหละครับผม เห็นบอกว่าคำนวณเข้ามาหลายงวด เข้ามา 13 งวดติด งวดนี้เป็นงวดที่ 14 ก็อยากได้แนวทาง เอาไปฝาก FC เอาไปฝากท่านผู้ชมทางช่อง เผื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ซื้อลอตเตอรี่ ครับ
ครับ เอาวิ่งบนก่อนไหมครับ บนล่าง
ครับ อ๋อ มีเลขวิ่งด้วยเหรอครับ
มีครับผม
เป็นคนนครพนมใช่ไหมครับผม
ครับผม
เป็นคนนครพนม อ๋อ ครับ
แต่ตอนนี้ก็เข้ามาทำงานกรุงเทพฯครับ
อ๋อ ตอนนี้ไปทำงานที่กรุงเทพฯ
ครับผม
ครับ สูตรนี้เป็นสูตรบนล่าง
สูตรบนล่างครับ
ครับ มีเลขวิ่งด้วย
มีเลขวิ่งนะครับ
ครับผม
มีสามตัวให้ สองตัวให้ครับผม
ครับ ครับ เอา ถ้างั้นบ่าวเฒ่าก็จะขอแนวทางครับผม เอาไปฝาก FC เอาไปฝากท่านผู้ชมทางช่องครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม เลขวิ่งนะครับ
เลขวิ่งครับ
0 กับ 3 ครับ
เลขวิ่ง 0 กับ 3 ครับผม
ครับผม
ครับ
สามตัวครับผม
สามตัวครับ
150 ครับ
สามตัว 150
593 ครับ
150 593 ครับ
แล้วก็ 260 ครับ
แล้วก็ 260
483 ครับ
ครับ 483 ครับ
ตัวเน้นก็มี 150
ตัวเน้นมี 150 ครับ
593
593 ครับ
260 ครับ
260 ครับ
ตัวรองก็ 480 483 ครับ
483 ครับผม ครับ
ครับผม
ครับ
สองตัวนะครับ
ครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ แนวทางของคนนครพนมนะครับผม วิ่งบน วิ่งบนนี้ วิ่งบนล่าง 0 กับ 3 นะครับ
ครับผม
มีเน้นไหมครับว่าเน้น 0 หรือเน้น 3 เลขวิ่ง
เลขวิ่งเหรอ ไม่ครับ
ก็คือเด่นทั้ง 0 และ 3
ครับผม
ครับ สามตัวนี้ 150
ครับ
593
ครับ
260
ครับ
แล้วก็ 483
ครับผม
เน้นให้สามหางนะครับ มี 150 593 แล้วก็ 260
ครับผม
สองตัว สองตัว 50 ใช่ไหมครับ
ครับผม
50 83
ครับ
93
ครับผม
เน้นสามคู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ ตัวรอง 60 70 แล้วก็ 03
ครับผม
ครับ แนวทางของ ครับผม
ครับผม
แนวทางของคนนครพนมเนี่ย กลับไหมครับ หรือตรงๆเลย
ซื้อตรงๆ ไม่ต้องกลับ
ตรงๆ ไม่ต้องกลับเลยนะครับ เน้นตรงๆ ไม่ต้องกลับ
ครับ
ครับผม ครับ ทุกงวดนี้ออกมาตรงๆ เลยใช่ไหม ไม่ต้องกลับเลย ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม ครับ นี่แหละครับผม มักแบบว่าตรงๆ เลยครับผม ซื้อตรงๆ นะครับ จังบ่ได้เปลืองงบนะ
ครับ
ผู้เพิ่นทุน ครับ
คนที่มีตังค์น้อย เขาก็ถ้ากลับมันก็เสียตังค์เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าคนเขามีทุนน้อย เขาก็จะได้แบบว่ามีทุนซื้อนะครับผม
ครับผม
ครับ ครับ โอ้ ถ้าเข้ามา 13 งวดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ครับผม
ครับ ถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่ 14 ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ ครับผม ครับ มีหลุดไหม 13 งวดที่ผ่านมาไม่หลุดเลยเหรอครับ
ไม่หลุดครับ
โอ้
ยังไม่หลุด
ครับผม เลขวิ่งนี้ก็มาทุกงวดเลย
เลขวิ่งเข้าทุกงวดครับ
ครับผม ครับ โอ้ นี่แหละครับ อยากเจอของจริงของแท้อย่างนี้แหละครับผม เอาไปฝาก
ครับผม
เอาไปฝาก FC ทั้งช่องครับ ครับผม ครับ งวดนี้มั่นใจตัวไหนครับ คนนครพนมนี่ครับ แจ็คนครพนมนี่มั่นใจตัวไหนครับผม
มั่นใจ 150
มั่นใจ 150
ครับผม สองตัวก็ 50
สองตัวนี่คือชอบส่วนตัวนี้ 50 ให้เด่นๆ เลย
50 ครับ
ครับผม ครับ ผมชอบที่บอกว่าตรงๆ ไม่ต้องกลับนี่แหละครับผม หกคู่ก็บนล่างได้เลย ติดบนล่างได้เลยใช่ไหมครับ
บนล่างไว้เลยครับ
ครับ
ถ้าไม่เข้าบนมันก็ลงล่าง
บางงวดก็มาทั้งบนและล่างหรือเปล่าครับ เซียนแจ็คนครพนม
มีทั้งบนและล่างด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
สองตัวก็หกตัวนี้ก็คือซื้อบนติดล่างไว้เลย
ครับผม ครับ
งวดมันจะเข้าทั้งบนและล่าง
ครับ
ตรงๆ ไม่ต้องกลับครับผม
ตรงๆ ไม่ต้องกลับครับ
ครับผม
บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนเท่านี้แหละครับผม
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ช่องแม่หมูพาโชค ช่องขวัญฟ้าพาโชค ขอบคุณนะครับผม
ครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาครับ ท่านผู้ชมครับ พี่น้องครับผม แคปเอาเด้อครับ แนวทางคลิปนี้คันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องครับ แนวทางของคนนครปฐมครับ งวด 1 กุมภาพันธ์ 2565 เปิ้นให้วิ่งบนล่างครับ 03 ครับ สามตัวครับ 150 593 260 483 ครับ เปิ้นเน้นสามหางนะครับ ตัวที่ขีดให้ครับผม ครับ 150 593 260 ครับ 483 เป็นตัวรอง ครับ สองตัวครับ เน้น 50 83 93 ครับ เพิ่นเน้น 50 นะครับ รอง 60 70 03 ครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ บ่าวเฒ่า Channel ขอให้ FC ทั้งช่องท่านผู้ชมครับ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ครับ สวัสดีครับ